ข้อคิดชีวิตจากพระคำของพระเจ้านะครับในหัวข้อวันนี้ เริ่มต้นด้วยพระวิญญาณอย่าจบลงด้วยเนื้อหนังนะครับในพระธรรมกาลาเทีย บทที่3ข้อที่1ถึง29เราจะมาศึกษาด้วยกันว่า เรา จะให้ ไม่ให้ความเชื่อของเรา จบลงด้วยเนื้อหนังได้อย่างไรนะครับเราจะมาดูด้วยกันครับ พี่น้องเมื่อเราอ่านพระธรรมของพระเจ้าแต่ละเล่มเนี่ย เราต้องรู้ที่มาที่ไปของพระธรรมแต่ละเล่มว่า เบื้องต้นเบื้องปลายจุดประสงค์หรือผู้เขียนช่วง เวลาที่เขียนเนี่ยนะเป็นอย่างไรเนาะเพื่อที่เราจะเข้าใจว่าพระคำของพระเจ้ามีจุดมี เขียนมาเพื่ออะไรในชีวิตของเรานะครับในพระธรรมกาลาเทียก็เป็นพระธรรมเล่มหนึ่งที่อาจารย์เปาโลได้ เขียนเพื่อที่จะ โต้แย้ง นะพวกที่เคร่งธรรมเนียมยิวนะที่สอนว่าคนต่างชาติที่มาเชื่อในพระเจ้ามาเชื่อในพระเยซูคริสต์จะต้องเชื่อฟังบทบัญญัติของชาวยิวด้วยถึงจะรอด และเป็นพระธรรมที่เรียกร้องให้คริสเตียนเนี่ยมาถึงความเชื่อและเสรีภาพในพระเยซูคริสต์นะครับอาจารย์เปาโลเขียนถึงคริสตจักรในแคว้นกาลาเทีย แล้วก็ ซึ่งรวมถึงอิโคนิยมลิซาเดอร์บีรวมถึงพวกเราที่เป็นคริสเตียนทั่วโลกด้วยนะครับ เบื้องหลังนั่นก็คือมีความขัดแย้งของ ความขัดแย้งที่ไม่ ลงตัวของคนที่เป็น คริสเตียนยิว และคริสเตียนที่เป็นกรีกหรือชาวต่างชาติในเวลานั้นนะเป็นปัญหาที่ ทำให้ เป็นอุปสรรคต่อการ มาถึงความรอดของชาวต่างชาติ ทำให้อาจารย์เปาโลต้องจัดการแล้วก็บอกว่า ข่าวประเสริฐแท้มีอย่างเดียว ไม่ต้องมาปะปนกับสิ่งอื่น ไม่ต้องมาปะปนกับการเข้าสุนัตหรือพิธีกรรมต่างๆของ คนยิวนะครับ เราจะมาอ่านด้วยกันนะในบทที่3ข้อที่1เป็นต้นไปนะว่าการเริ่มต้นด้วย ชีวิตฝ่ายวิญญาณเนี่ย จะไม่ต้องไปจบลงด้วยเนื้อหนังนะครับข้อที่1โอ้ชาวกาลาเทียคนเขลาใครสะกดดวงจิตของพวกท่านให้เห็นผิดไปได้ทั้งที่ภาพการถูกตรึงของพระเยซูคริสต์ได้ปรากฏอยู่ต่อหน้าท่านแล้ว ข้าพเจ้าใคร่รู้ข้อเดียวจากท่านว่าท่านได้รับพระวิญญาณโดยการประพฤติตามธรรมบัญญัติหรือได้รับโดยความเชื่อตามที่ได้ฟัง ท่านทั้งหลายเขลาถึงเพียงนั้น ทีเดียวหรือพวกท่านเริ่มต้นด้วยพระวิญญาณแต่จะจบลงด้วยเนื้อหนังกระนั้นหรือนะครับท่านเปาโล ได้ใช้ถ้อยคำที่รุนแรงพอสมควรนั่นคือทำไมถึงกลายเป็นคนโง่เขลาถึงขนาดนี้ ลองคิดดูซิว่าข่าวประเสริฐความรอด พระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ได้มาเนี่ย ได้มาด้วยการกระทำหรือเปล่า ได้มาด้วยการถือตามบทบัญญัติของศาสนาไหม ท่านเปาโลบอกว่า จะเริ่มต้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ แล้วจะจบลงด้วยเนื้อหนังก็คือการพึ่งการปฏิบัติของตัวเองอย่างนั้นเลย นะเริ่มต้นด้วยพระคุณของพระเจ้า แล้วจะมาลงท้ายด้วย การพึ่งความสามารถของตัวเองอย่างนั้นหรือ ท่านเปาโลบอกกับพวกเราพี่น้องครับขอพระเจ้านำเรานะในการมาถึงความรอดในมาถึงชีวิตที่ชอบธรรมโดยพระคุณของพระเจ้าในความโดยความเชื่อในพระเยซูคริสต์ เรา ได้รับความรอดเพราะพระคุณของพระเจ้าไม่ใช่ด้วยการกระทำของเรา แต่เมื่อเราได้รับความรอดแล้วมีชีวิต นิรันดร์มีชีวิตฝ่ายวิญญาณแล้วเราจึงกระทำในสิ่งต่างๆที่ เป็นไปตามพระประสงค์ของพระเจ้าคือพระเจ้าต้องการให้เรา เป็นธรรมชาติที่ทำความดี ชีวิต ธรรมชาติที่พระเจ้าให้กับเราดั้งเดิมที่พระเจ้าสร้างเราเพื่อที่จะให้เราเป็นคนที่ถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าทำในสิ่งที่ถูกต้องไม่ใช่ทำผิดทำบาป พระองค์ทรง ให้เรามาถึง ความรอดและก็ชีวิต ที่พระเจ้าสร้างมาอีกครั้งหนึ่งโดยพระเยซูคริสต์ผู้ทรงไถ่โทษเราพระองค์ทรงรับ ผลบาปที่กางเขนไว้เรียบร้อยแล้ว นั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุด ข้อที่ 4 ท่านทั้งหลายได้รับประสบการณ์มากมายโดยไร้ประโยชน์หรือ ถ้าเป็นการไร้ประโยชน์จริงๆแล้ว พระองค์ผู้ประทานพระวิญญาณแก่ท่านทั้งหลายและทรงสำแดงฤทธานุภาพท่ามกลางพวกท่าน ทรงทำเช่นนั้นโดยการประพฤติตามธรรมบัญญัติหรือโดยความเชื่อของพวกท่านตามที่ได้ฟัง อับราฮัมที่อับราฮัมเชื่อพระเจ้าและพระองค์ทรงถือว่าท่านเป็นคนชอบธรรมอย่างไร ขอให้รู้เถิดว่าเหล่าชนแห่งความเชื่อเป็นบุตรของอับราฮัม อย่างนั้น พี่น้องครับ เปาโลได้ยกเอาแบบอย่างชีวิตความเชื่อของอับราฮัม มาให้เราทุกคนได้รู้ว่าด้วยความเชื่ออับราฮัมได้ ได้เป็นแบบอย่างให้กับเราและ เราได้มาเป็น คนที่อยู่ในพันธสัญญา ร่วมในพงศ์พันธุ์ในพันธสัญญาแล้วก็โดยความเชื่อ ข้อที่8และพระคัมภีร์นั้น รู้ล่วงหน้าว่า พระเจ้าจะทรงให้คนต่างชาติเป็นคนชอบธรรมโดยความเชื่อจึงได้ประกาศข่าวประเสริฐแก่อับราฮัมล่วงหน้าว่าทุกชนชาติจะได้รับพรเพราะเจ้า พระเจ้าทรง บอกกับอับราฮัมตั้งแต่ก่อนที่จะมีธรรมบัญญัติอีก นะก่อนที่จะมีธรรมบัญญัตินั้นพระองค์ทรงสัญญากับอับราฮัมว่าอับราฮัมจะเป็นต้นแบบแห่งความเชื่อจะเป็น คนที่นำชนต่างชาติ มาเป็นประชากรของพระเจ้ามาอยู่ในพงศ์พันธุ์ ของพระองค์ผ่านทาง แบบอย่างผ่านทางพระสัญญาของพระองค์ ข้อที่9เพราะฉะนั้นคนที่เชื่อจึงได้รับพรร่วมกับอับราฮัมผู้ซึ่งเชื่อ นะเราก็ได้มาร่วมรับพระพร ผ่านทาง นะร่วมกับอับราฮัมนะผ่านทางความเชื่อ ข้อที่10เพราะว่าคนทั้งหลายที่พึ่งการปฏิบัติ ตามธรรมบัญญัติก็ถูกสาปแช่งเพราะพระคัมภีร์เขียนไว้ว่าทุกคนที่ไม่ประพฤติตามข้อความทุกข้อที่เขียนไว้ในหนังสือธรรมบัญญัติก็ถูกสาปแช่ง เป็นที่แน่ชัดว่าไม่มีใครถูกชำระให้ชอบธรรมในสายพระเนตรของพระเจ้าด้วยธรรมบัญญัติได้เลยเพราะว่าคนชอบธรรมจะมีชีวิตอยู่โดยความเชื่อ แต่ธรรมบัญญัติไม่ได้อาศัยความเชื่อเพราะผู้ที่ประพฤติตามธรรมบัญญัติก็จะมีชีวิตอยู่โดยธรรมบัญญัตินั้น พระคริสต์ทรงไถ่เราให้พ้นการสาปแช่งแห่งธรรมบัญญัติโดยการถูก สาปแช่งเพื่อเรา เพราะพระคัมภีร์เขียนไว้ว่าทุกคนที่ถูกแขวนไว้ บนต้นไม้ต้องถูกสาปแช่ง พี่น้องครับ พระคำของพระเจ้าบอกกับเราว่า คนที่ยึดเอาธรรมบัญญัติก็จะถูกสาปแช่งเพราะตามธรรมบัญญัติเพราะว่าถ้าเรายึดแล้วเราไม่สามารถทำได้ทุกข้อ การที่ไม่สามารถทำได้ทุกข้อเราก็จะถูกพิพากษาหรือถูกสาปแช่งเพราะการกระทำ ตามไม่ได้นั่นเอง แต่พระเยซูคริสต์ปลดปล่อยเราให้พ้นจาก การที่เราทำไม่ได้นั้นโดยพระองค์ยอม เป็นผู้รับ ความผิดความบาปหรือ ถูกสาปแช่งเพื่อเรา โดยที่แขวนไว้บนต้นไม้ก็คือถูกตรึงที่ไม้กางเขน ข้อที่14เพื่อพรของอับราฮัมจะได้มาถึงบรรดาคนต่างชาติที่อยู่ในพระเยซูคริสต์เพื่อเราจะได้รับพระวิญญาณตามพระสัญญาโดยความเชื่อ การที่พระเยซูคริสต์ถูกตรึงที่กางเขนก็เพื่อให้เราได้มาถึง ความชอบธรรม ได้มาถึง พระเยซูคริสต์ได้รับเอาพระวิญญาณบริสุทธิ์ตามพระสัญญาโดยความเชื่อที่พระเจ้าให้กับเราตั้งแต่สมัยของอับราฮัม พี่น้องทั้งหลายข้าพเจ้าขอยกตัวอย่างจากชีวิตจริงสักเรื่องหนึ่งถึงแม้เป็นพันธสัญญาของมนุษย์ เมื่อได้รับรองกันแล้วไม่มีใครจะล้มเลิกหรือเพิ่มเติมขึ้นอีก จะโปรดได้ยกเอาสัญญาที่เราทำกันทุกๆสัญญาในชีวิตประจำวันของทั่วๆไปเนี่ยนะอย่างเช่นสัญญาเช่าบ้านอย่างเงี้ยนะก็ทำสัญญาแล้ว ทั้งสองฝ่ายจะต้องยึดถือสัญญานั้นถูกไหมฮะไม่ว่าจะเป็นสัญญา ว่าจ้างสัญญาจ้างงานสัญญาที่จะทำอะไรหรือมีอะไรเยอะแยะมากมายพี่น้องครับ ทั้งสองฝ่ายจะต้องถือรักษา ข้อตกลงที่อยู่ในสัญญานั้น ไม่สามารถที่จะยกเลิกหรือเพิ่มเติมขึ้นได้อีก บรรดาพระสัญญาที่ได้ประทานไว้แก่อับราฮัมและพงศ์พันธุ์ของท่านนั้นไม่ได้ตรัสว่าแก่พงศ์พันธุ์ทั้งหลายเหมือนอย่างกับ ประทานแก่คนทั้งหลายแต่ เหมือนกับประทานแก่คนผู้เดียวคือแก่พงศ์พันธุ์ของท่านคือพระคริสต์ พระสัญญาที่พระเจ้าให้กับอับราฮัมไม่ได้บอกว่าให้กับพงศ์พันธุ์ก็คือไม่ใช่ทุกๆคนแต่หมายถึงพระเยซูคริสต์คือพระสัญญา โดยพระเยซูคริสต์ที่พระเจ้าได้บอกไว้นะกับอับราฮัมตั้งแต่สมัยนั้นว่าพระเยซูคริสต์คือพระสัญญาของพระเจ้าที่มาเพื่อที่จะให้คน ต่างชาติหรือ ประชาชาติทั้งหลายมาถึง พระคุณของพระเจ้ามาเป็นลูกของพระเจ้ามาเป็นพงศ์พันธุ์ของพระเจ้าโดยพระเยซูคริสต์ข้าพเจ้าว่าธรรมบัญญัติซึ่งมาภายหลังถึง430ปีจะทำให้พันธสัญญาซึ่งพระเจ้าได้ทรงตั้งไว้เมื่อก่อนนั้นเป็นโมฆะไม่ได้ พี่น้องครับ430 ปีหมายถึง ช่วงที่อิสราเอลเป็นทาสในอียิปต์นะ ธรรมบัญญัติ พระสัญญาของพระเจ้าในสมัยอับราฮัมสมัยอับราฮัมก็ในสมัยพระธรรมปฐมกาลก่อนที่จะ มี ธรรมบัญญัติ มีตอนที่ ชนชาติอิสราเอลอพยพออกจากอียิปต์นะเดิน อพยพออกมาแล้วก็พระเจ้าก็ประทาน บัญญัติ10ประการแล้วก็ ธรรมบัญญัติหรือข้อปฏิบัติต่างๆอีกหลายอย่างนะครับ จะให้ ธรรมบัญญัติที่เกิดมาภายหลังเนี่ยไปยกเลิกพระสัญญาของพระเจ้าไม่ได้ อาจารย์เปาโลกำลังสื่อกำลังบอกว่าพระสัญญาที่พระเจ้าตั้งไว้จะเป็นโมฆะไม่ได้พระสัญญาที่พระเจ้าสัญญาว่าจะให้นานาประชาชาติมาถึงความรอดโดยพระเยซูคริสต์ ซึ่งเป็นพงศ์พันธุ์ของอับราฮัม จะถูกยกเลิกเป็นโมฆะไม่ได้ ข้อที่18เพราะว่าถ้าได้รับมรดกโดยธรรมบัญญัติก็ไม่ใช่โดยพระสัญญาอีกต่อไปแต่พระเจ้าประทานมรดกนั้นให้แก่อับราฮัมโดยพระสัญญา ถ้าเช่นนั้นมีธรรมบัญญัติไว้ทำไม ที่เพิ่มธรรมบัญญัติก็เพราะการละเมิดจนกว่าพงพันธุ์ตามพระสัญญานั้นจะมาถึงพวกทูตสวรรค์ได้ตั้งธรรมบัญญัตินั้นไว้โดยมือคนกลางพี่น้องครับแล้ว ถ้ามีพระสัญญาแล้วมีสัญญาต่อกันแล้วนะ ทำไมจะต้องมีธรรมบัญญัติเข้ามาในพระธรรมของพระเจ้าบอกกับเราว่าการที่มีธรรมบัญญัติเข้ามาก็เพราะว่า มนุษย์ไม่ได้ทำตามสัญญา ในส่วนที่พระเจ้าต้องการให้เราทำเราไม่ได้ทำเราละเมิด เราไม่ได้ทำตามสัญญาที่ตกลงไว้ พระเจ้าต้องการให้เราทำดีพระเจ้าต้องการให้เรานมัสการสรรเสริญพระเจ้าถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าแต่มนุษย์ไปกราบไหว้บูชา สิ่งที่พระเจ้าทรงสร้าง ไปกราบไหว้บูชารูปเคารพ ทำตามอำเภอใจ นะ พี่น้องครับจึงมีธรรมบัญญัติเกิดขึ้นก็คือมี ข้อรายละเอียดปลีกย่อยเมื่อฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งละเมิดข้อตกลงละเมิดสัญญาจึงมีการ เขียนรายละเอียดปลีกย่อยลงไปว่าจะต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้นะสารพัดเข้ามา ขอพระเจ้านำเรานะครับที่เราจะเรียนรู้แล้วก็เข้าใจ พระคำของพระเจ้ามากขึ้นพี่น้องครับธรรมบัญญัติที่พูดถึง อาจารย์เปาโลไม่ได้หมายความว่าทุกอย่าง ในธรรมบัญญัตินั้นจะต้อง ยกเลิกแล้วก็ ลบทิ้งทั้งหมดไม่ใช่ธรรมบัญญัติมี3ส่วนประกอบ ก็คือ ธรรมบัญญัติที่เกี่ยวกับพิธีกรรม ทางศาสนาหรือทางความเชื่อ โดย หลักปฏิบัติในหลายเรื่องที่ พระเยซูคริสต์ได้ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเราไม่ได้ทำนั่นคือ ไม่ว่าจะเป็นพิธีกรรมต่างๆไม่ว่าจะเป็นการถวายสัตวบูชาการเข้าสุนัตหรืออะไรต่างๆเยอะแยะมากมาย ถูก ยกเลิกไปแล้วพระเยซูคริสต์ทำที่กางเขนเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าหลักการการนมัสการพระเจ้าการเอาชีวิตของเราถวายแด่พระองค์ก็ยังมีอยู่ การรักพระเจ้าด้วยสุดจิตสุดใจแล้วก็ยอม อุทิศตัวเองเพื่องานของพระองค์ยังมีอยู่นั่นคือสิ่งที่พระเจ้าต้องการหลักการการนมัสการพระเจ้า ก็ยังมีแต่พิธีกรรมต่างๆที่เป็นหลักปฏิบัติใน ธรรมเนียมยิว นะไม่มี ส่วนที่สองก็คือในเรื่องของหลักการเป็นพลเมือง หรือกฎหมายนะของแต่ละประเทศซึ่งในธรรมเนียมยิวแล้วเขาจะต้องถือหลักการเป็นพลเมืองของพระเจ้าตามธรรมบัญญัติซึ่ง ในแต่ละประเทศอย่างประเทศไทยเราก็จะมีกฎหมายของประเทศไทยซึ่งมีลักษณะบางอย่างที่เหมือนกันแล้วก็มีบางอย่างที่แตกต่างกัน แล้วก็ ส่วนที่สามนี่คือเกี่ยวกับ จริยธรรมศีลธรรมต่างๆซึ่ง แน่นอนเราก็จะต้องเป็นคนที่มีศีลธรรมจริยธรรมที่ดีฉะนั้นใน3ส่วนของธรรมบัญญัติไม่ได้หมายความว่าต้องยกเลิกทั้งหมดแล้วก็ไม่ต้องยึดถือธรรมบัญญัติแต่ว่าในเรื่องของ การประพฤติปฏิบัติเพื่อที่จะได้รับความรอดนั้น ถูกยกเลิกไปเพราะพระเยซูคริสต์ได้ทำแทนเรา โดยพระองค์เราจึงเป็นคนชอบธรรมเพราะโดยการกระทำของเราเราไม่สามารถที่จะทำตามบทบัญญัติได้ ทุกข้อ ทุกเรื่องได้ อย่างสมบูรณ์แบบ เรายอมรับว่าเรามีข้อจำกัดเราจึงเชื่อในพระเยซูคริสต์พระองค์ทรง ทำแทนเรา ดังนั้น เรามาดูกันต่อนะครับในข้อที่ 20 ที่จริงคนกลางไม่ได้เป็นตัวแทนของฝ่ายเดียวแต่พระเจ้าทรงเป็นหนึ่ง ถ้าเช่นนั้นธรรมบัญญัติขัดแย้งกับพระสัญญาของพระเจ้าหรือไม่เป็นเช่นนั้นแน่นอน เพราะว่าถ้าธรรมบัญญัติที่ถูกตั้งไว้นั้นสามารถให้ชีวิตความชอบธรรมก็จะมีได้โดยธรรมบัญญัตินั้นจริงแต่พระคัมภีร์ได้จองจำทุกคนไว้ในบาปเพื่อพระสัญญาที่ตั้งอยู่บนความเชื่อในพระเยซูคริสต์จะถูกมอบให้แก่บรรดาผู้ที่เชื่อ ก่อนที่ความเชื่อมานั้นเราถูกธรรมบัญญัติจองจำไว้ ถูกกักบริเวณไว้จนความเชื่อจะปรากฏ เรา มีความบาปที่ครอบงำชีวิตของเราความบาปที่มาในรูปแบบของการยึดถือธรรมบัญญัติหรือหลักศาสนา หลักศาสนาครอบคลุมชีวิตของเราควบคุมชีวิตของเราเราไม่สามารถที่จะออกคือเหมือนกับว่าถูกขังไว้ถูกควบคุมไว้ จนพระเยซูคริสต์มานะปลดปล่อยเราจากกฎของศาสนาหลักศาสนาได้มามีอิสรภาพนะ เพราะฉะนั้นธรรมบัญญัติจึงเป็นผู้ควบคุมจนพระคริสต์เสด็จมาเพื่อเราจะถูกชำระให้ชอบธรรมโดยความเชื่อข้อ25แต่เมื่อความเชื่อนั้นได้มาแล้วเราก็ไม่ได้อยู่ใต้บังคับของผู้ควบคุมอีกต่อไปแล้ว เพราะว่า พวกท่านทุกคนเป็นบุตรของพระเจ้าโดยความเชื่อในพระเยซูคริสต์ เพราะว่าพวกท่านทุกคนที่ได้รับบัพติศมาเข้าในพระคริสต์แล้วได้สวมชีวิตของพระคริสต์ด้วย ได้สวมพระเยซูเข้ามาในชีวิตเราเป็น ของพระองค์ของพระเยซูพระเยซูมีชีวิตอยู่ในชีวิตของเรา ชีวิตของเราถูกควบคุมโดยพระเยซูเราไม่ได้ถูกควบคุมด้วยบทบัญญัติ ของศาสนาอีกต่อไปเราไม่ได้ถูกควบคุมด้วยบาปอีกต่อไปเราไม่ได้เป็นทาสของบาปอีกต่อไปแต่เราเป็น ผู้รับใช้ของพระเยซูคริสต์พระเยซูคริสต์ควบคุมชีวิตของเรา จะไม่เป็นยิวหรือกรีกจะไม่เป็นทาสหรือไทจะไม่เป็นชายหรือหญิงเพราะว่าท่านทั้งหลายเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันในพระเยซูคริสต์ นะครับใน ธรรมบัญญัติในหลักข้อเชื่อของคนยิวเขาจะแบ่งเลยนะ ในบริเวณพระวิหารจะมีบริเวณที่ผู้ชายสามารถเข้าไปได้ผู้หญิงไม่มีสิทธิ์เข้าไป ในมีบริเวณของสตรีที่เข้าไปได้ แล้วก็มีพื้นที่สำหรับคนต่างชาติ ซึ่งจะเข้าไปในพื้นที่ของผู้หญิงไปเข้าไปข้างในไม่ได้จะต้องอยู่ข้างนอก พี่น้องครับเขาแยกกันแบบนี้ นะคนที่เป็นเจ้านายคนที่เป็นทาสก็อยู่กันคนละส่วนแต่เมื่อมาเชื่อในพระเยซูคริสต์แล้วทุกคนเป็นเหมือนกันได้เข้าหาพระเจ้าได้เหมือนกันอธิษฐานต่อพระเจ้าทุกคนได้เหมือนกันไม่ว่าจะเป็น นะคนต่างชาติหรือคนยิวไม่ว่าจะเป็นใครเมื่อมาเชื่อในพระเจ้าเข้าถึง ต่อพระพักตร์ของพระเจ้าได้พี่น้องในเวลานี้ถ้าท่านเชื่อในพระเยซูคริสต์ท่านก็สามารถที่จะอธิษฐานต่อพระเจ้าได้เลยนะไม่มีอะไรที่มากีดขวางต้องไม่มีพิธีอะไรต่างๆมาเกี่ยวข้องอีกต่อไป แต่ว่าหลักการก็ยังเหมือนเดิมก็คือพระเยซูคริสต์เป็นปุโรหิตหลวง เป็นผู้นำเราเข้าเฝ้าพระบิดาพระเจ้า เราจึงเข้าเฝ้าพระเจ้าโดยพระเยซูคริสต์อธิษฐานทุกครั้งอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์นี่คือสิ่งที่เราเชื่อเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันไม่มีการแบ่งแยกอีกต่อไป ข้อ29ถ้าท่านทั้งหลายเป็นของพระคริสต์แล้วท่านก็เป็นพงศ์พันธุ์ของอับราฮัมคือเป็นทายาทตามพระสัญญา เอเมนไหมครับขอพระเจ้านำเรานะ เราได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์โดยความเชื่อเมื่อเราเริ่มด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์เราจะไม่พึ่งเนื้อหนังอีกต่อไปและจะพึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์เราจะพึ่งพระคุณของพระเจ้าเอเมนไหมครับข้อคิดคำถามจากพระคำของพระเจ้าอะไรคือสิ่งที่ยืนยันว่าชีวิตคุณไม่ได้พึ่งการกระทำแต่พึ่งความเชื่อในพระเยซูคริสต์ ในเวลานี้ เรายังพึ่งการกระทำไหมโอ้ทำแบบนี้เดี๋ยวพระเจ้าก็จะอวยพรและเราก็ทำแบบนั้นนะ ถวายมาตรแล้วพระเจ้าจะอวยพรเราก็ถวายนะแต่พี่น้องครับนั่นคือสิ่งที่ เราทำเพราะเรารักพระเจ้าเราทำเพราะเรา ต้องการมีส่วนในพระราชกิจของพระองค์ไม่ใช่ เราต้องการความโปรดปรานหรือต้องการความรอดเราจะ ได้ ความโปรดปรานมากหรืออะไรแต่ ที่เราดำเนินชีวิต การกระทำของเรานั้นเราก็ทำเพื่อถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าแต่สิ่งที่ เรา ไปถึงความรอดไปถึงความชอบธรรมนั้นโดยพระคุณของพระเจ้า เราไม่ได้ทำเพื่อที่จะให้ เป็นการยอมรับของคนทั่วไปหรือ จะพึ่งการกระทำเพื่อที่จะไป สู่ในระดับของความพอพระทัยแต่เราทำเพื่อที่จะ ถวายพระเกียรติแด่พระเจ้ายำเกรงพระเจ้าเชื่อฟังพระเจ้าอะไรคือสิ่งที่ คนรอบข้าง ได้เห็นในชีวิตของเราว่าเราพึ่งพระเยซูคริสต์เราไม่ได้พึ่งกำลังของพระองค์อะไรคือสิ่งที่คนรอบข้างเห็นชีวิตของคุณถูกสวมด้วยพระเยซูคริสต์ ชีวิตของเราในวันนี้ถูกสวมด้วยพระเยซูคริสต์หรือว่าถูกสวมด้วยการกระทำของมนุษย์ ถูกสวมด้วย กำลังหรือเนื้อหนังของเรา ขอพระเจ้านำเรานะเราจะหนุนใจคนรอบข้างให้มารับความชอบธรรมโดยความเชื่อได้อย่างไร คนจำนวนมากยังพึ่งการกระทำความสามารถของตัวเองซึ่งมันมีข้อจำกัด ไม่ได้หมายว่าเราไม่ต้องทำดี แต่ว่าการมาถึงความรอดหลุดพ้น ทางเดียวก็คือทางพระเยซูคริสต์ เมื่อเราได้มาถึงความรอดมาถึงชีวิตใหม่แล้ว เราจึง มีชีวิตธรรมชาติใหม่คือการกระทำดี ชีวิตใหม่ก็คือวิถีชีวิตของเราในทางของพระองค์เพื่อถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าคนจำนวนมากยังไม่รู้ในเรื่องนี้เราจะบอกเขาได้อย่างไรพี่น้องครับภายใน7วัน10วันหรือจากนี้ไปเราจะบอกกับคนรอบข้างได้อย่างไรขอพระเจ้านำเรานะครับ เราอธิษฐานต่อพระเจ้าร่วมกันอะไรคือข้อคิดชีวิตจากพระคำและอะไรคือสิ่งที่เราจะเชื่อฟังด้วยการทำตาม ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าขอบพระคุณพระองค์สำหรับข้อคิดชีวิตจากพระคำของพระองค์ในเช้าวันนี้ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะนำเราพระองค์เจ้าข้าเมื่อเราได้ รับความรอดโดยความเชื่อได้มาถึงความชอบธรรมโดยความเชื่อเราได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ขอให้เราได้พึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์แล้วก็ ทำทุกสิ่งทุกอย่างโดยการทรงนำการควบคุมของพระวิญญาณบริสุทธิ์ไม่ใช่ด้วยการทำกำลังเนื้อหนังที่จำกัดของพวกเราต่อไปขอพระเจ้าช่วยเราพระองค์เจ้าค่ะเราอธิษฐานต่อพระองค์ร่วมกันในพระนามพระมหาเยซูคริสต์เจ้า เอเมน ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่เติมเต็มให้กับเรานะครับขอพระเจ้าอวยพรครับ
ให้ชีวิตนี้สะท้อนรักของพระองค์ให้คนมากมายได้เห็นให้ข้าเป็นพระพรเพื่อคนทุกคนมาถึงความจริง ให้ความรักนี้ที่มีเป็นแสงนำทางให้เรานับจากวันนี้ ให้ชีวิตที่มีเป็นแสงสะท้อนไป ให้คนรู้ว่าใครที่นำข้าไป